กราบสวัสดีครับบรรดาพ่อแม่พี่น้องกู้ผู้กู้คนครับ บ่ว่าอยู่ใก้อยู่ไก๋นะครับเนาะ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ มาปะกับลุง kasem sereesak เหมือนเก่าเหมือนเดิม วันนี้นะครับ ก็อย่าไปลืมนะครับ ก่อนที่จะดูคลิปก็กดไลก์ กดแชร์ กดติดตามหื้อลุง kasem sereesak ตวยนะครับ ก็วันนี้ก็มาในงานของอ้ายทวีศักดิ์ ปัญโญกลาง เป๋นงานขาวดำเปิ้นนะครับ เถิงเวลาเปิ้นละ เปิ้นไป เปิ้นจากเฮาไปครับเนาะ ก็มางานเปิ้นแหมกำนึ่งครับ ไปกั๋นเนาะ
หายแล้ว ไปฮู้จักกับลุงปัน
อันนี้ถ้าอิ่มแล้วไปปากแล้วนะ
นี่ก็ภายในงานศพของอ้ายศักดิ์ครับ ศักดิ์ ปัญโญกลาง บ้านทุ่งยาวนะครับ วันนี้เป๋นวันดาครับ ก็มีปี้น้องมามากหน้าหลายต๋านะครับ นำมาจ้วยกั๋นครับ ขออนุญาตนะ ขออนุญาตนะ ครับผม สวัสดีครับ
บ้านนั้นไหน
บ้านเจ้าละ
ลุงพันธุ์นะ
เออ
ลุงพันธุ์เป็นได้ ลุงพันธุ์
อันนี้ขออนุญาตเนอะ ขออนุญาตถ่ายภาพสักกำ ครับผม ยัง
แม่ต๋อม เอาแซมปิ๊กมานะ คนนั้นน่ะ
บ่ได้หันกั๋นเมินอันนี้นะ ก็หันกั๋น หันกั๋นวันนี้อะ เออ
ก็ไปเมื่อไหน อีดาวมันจะมาฮือนี่
เอาหมู่เฮาขออนุญาตเนอะ เออ ขออนุญาตถ่ายภาพสักกำ ได้ปะกั๋นเมินละ ขออนุญาตถ่ายสักกำ เอาไว้ผ่อ สวัสดีค่ะ <laughs> โอ้ มาบ่ได้เจ้า
เจ้าแล้วเจ้า มาตวยป้าเขาลุงเขา
เดี๋ยวมันได้ไป เดี๋ยวมันไปยาก อยากเคยได้
มาอย่างนั้น
ฮ้อน
บ่มี
ฮ้อนแล้วก็นอนเนี่ย
มานอนนี่ก่อน
เออ นะ เฮาบ่ได้ปะกั๋นมันเหมือนน่ะเนาะ
แม่น
สวัสดีครับ ได้ปะกั๋นเมินแล้วจ้ะ โอ้ บางคนก็จ๋ำลุงปันได้ บางคนก็จ๋ำบ่ได้
หวยออกพุกเลยนะ
มาแพ้ใครรวยเนาะ แพ้ใครรวย มันจึงรวยครับ ลิน สวัสดีครับ
หวยออกวันพัด
โอ้ จ๋ำปันได้ จ๋ำได้
เกี่ยวได้เลยจ้ะ
เนอะ สวัสดีกั๋นแหมกำเนอะ สวัสดีกั๋นแหมกำ ในนี่มันมีกับเสียงกำเมืองก็มี ยองก็มีนะครับ หลายภาษาครับ
จ๋ำตะเหินกั๋น ตะเกินน่ะ อันนี้ปีไหน
อัน
นี้จ๋ำตะเหินกั๋นอยู่เนี่ย
เอา ถ่ายกล่อง
ตะเกิน
แม่ก๊าขายหวย มันถึงอันใดก็เป๋นถูกหมดอะ ไอ้หมาตึงวันสบายกะ สบายดีจ้ะ
ความดันน่ะ
ฮะ
ความดัน มีความดัน
เออ มีความดันกะ บ่หวานเนาะ ขออนุญาตนั้นอู้เป๋นภาษาท้องถิ่นนะครับ นี่เป๋นภาษายองครับ <laughs> ครับ มันมียองตึง
ตังบ้านก๋างมันมีอยู่ ลาดอะ
ฮะ
ตังบ้านก๋างเขายังมีกั๋นอยู่
ลอดสะพานนะ
บ้านก๋าง
เออ ตังปอโนนเนี่ย ปี้น้องเปิ้นน่ะ
เออ มีก่ะ มีภาพเขาเนาะ ภาพก็ร้านนี่ ร้าน
หัวหน้ามันจ๋ำเขา ลุงพลก็น่ะมีอยู่
ลุงสอนมีแล้ว ใผอ๋อ
ลุงพลน่ะ ฮู้จักเหรอ
เออ โถนน่ะ บ่าโถนน่ะ
เออ
มี
มีวะ
โถนก็มี
เออ
โถนก็ ซิกซักซิกซักอะ
เออ ถ้าเรียกป้าเปิ้นเถิงป้าโฮงบาลนะ เปิ้นมา เปิ้นจักเหมือนกั๋นนะ
เออ
ถ่ายอ่ะ
ตายมันถ่ายไปเยอะ
ถ่ายคน จ๋ำนะ
ไม่ใช่นะ ช่วงไอ้ติดโควิดอะนะ ไอ้ก็ขังซุมไว้เลยก็ปล่อยมันอยู่ในซุม เอาอาหารใส่ให้ เออ กิน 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 กินนะ
ครับ อันนี้ก็ตังถามแม่ครัวไป เปิ้นก็หลังจากเลี้ยงข้าวน้ำข้าวตอนแล้วก็เปิ้นก็กิ๋นกั๋นเนาะครับเนาะ อู้กั๋นจ้อๆ แจ๊ๆ ครับ ครับ ที่เห็นล่ากั๋น ว่ากั๋นไปครับ ของกิ๋นมันลำหรือบ่ลำนะครับ แล้วแต่อู้กั๋นนะครับ ฝนตกเนาะครับ อากาศขมุกขมัววันนี้ อากาศบ่ค่อยดีครับ มืดฝนครับ เป๋นเมฆเป๋นฟ้า ก็ดีครับ จุ่มเย็นดี ฝนบ่ตกก็ว่าฝนบ่ตก ถ้าฝนตกมันก็จุ่มเย็นครับ ก็ไม้ก็ตอกก็ได้กิ๋นน้ำกิ๋นหนอง งามครับ หื้อผลผลิตดีครับ
แต่กระไดยังบอกว่าเนี่ยมันจึงมี
ภาษาตางเพศเป๋นภาษายองนะครับนะ ฟังกั๋นไปเนาะ บางคนก็ฮู้เรื่อง บางคนก็บ่ฮู้เรื่องครับ ขออนุญาตเนอะ ลำเออ เออ นะ ลำ นะ ดอก แก๋งแค เมนูแก๋งแคขาหมู ห่อนึ่งกบ โด ห่อนึ่งกบ ตางเหนือว่าห่อนึ่งนะครับ ตางภาคกลาง ตางภาคอีสานเปิ้นก็ว่าห่อหมก เอ้ยหรอ ครับ โอเค โอเค ตกลง อร่อย ลำ แซ่บ ครับ เอาแล้วเนาะครับ ขอจบคลิปนี้เต้าอี้ก่อนนะครับเนาะ ปะกั๋นใหม่คลิปหน้า อย่าลืมนะครับ กดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามนั่นแหละครับ หื้อลุง kasem sereesak คลิปนี้ตวย และขอขอบคุณนะครับ ตี้ติดตามคลิปนี้นะครับ ผ่อตั้งแต่ต้นจ๋นจบอะครับ ก็ขอขอบคุณแหมหลายๆ หลายๆ ครั้งนะครับ ถือว่าเป๋นหื้อกำลังใจ๋กั๋นนะเนาะ กับลุง kasem sereesak ครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ